สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 DT นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดอันนี้หน้าคานบนค่ะ แล้วก็ผาน6ตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะรถไล่เดิมๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ 47 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 725 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วย เป็นเกียร์ shuttle นะคะ ตัวนี้สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ แนะนำเลยนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ มาดูสีสันรอบๆคันค่ะ นี่ค่ะ สวยเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับ L4708 DT นะคะรถไล่สภาพสวยเลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกยังดีอยู่นะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมค่ะ ยางหลังนะคะนี่ค่ะ ดอกยังดีอยู่นะคะ กระทะล้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นยางคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางโอตานิทั้งหมดเลยนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าตัวนี้รถไล่นะคะ ไม่ได้ลงนานะคะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ PTO นะคะ ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ตัวนี้บอกเลย น่าใช้มากๆ แล้วก็ไม่มีรอยสนิมน้ำไม่มีรอยผุด้วยนะคะ มาพร้อมผาน 6 Heavy Part ค่ะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ เป็นผาน 6 ตาช้างนะคะ คู่ตัวของรถเลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตค 9077 กำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ น่าใช้มากๆ ใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองโอนมัดจำได้นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 398,000 บาทเท่านั้นค่ะ 398,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ Kubota L 4708 DT คันนี้กันค่ะ